หันธรรมยังอภิหาปัจเวคณาปะทังพนามาเส ชาราธรรมโมมิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ชาราอนาติโต เราจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธรรมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา พยาธิอนาติโต เราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณะอนาติโต เราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สาเพหิเมปิเยหิมนาเพหินานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นต่างๆคือ จะพลาดพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กามสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กามทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กามโยนิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด
กามบันโด
เราเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กามปฏิสารโน เราเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะกระทำกรรมอันใดไว้ กาลยังนางวาปังปะกังวา เป็นบุญหรือเป็นบาป ตาสาทายาโตภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนั้น เอวะอัมเหหิอภิหาปัจจเวคิตพัง
เราทั้ง
หลายพึงพิจารณาเนืองเนืองอย่างนี้แล หันนมยังโอวาทาปาติโมคาคาทายโยปนามาเส ปาปะปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งป วง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สาจิตาปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้เขารอบ เอตังพุทธานาสาสนัง
ทำสามอย่างนี้
เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมาตโปติติฆา ขันติคือความอดกลั้นเป็นทางเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานาปรมาวัฏันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปปาจิโตปโรปคาเต ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สามโนโหติปรังวิเนตยานโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็นสม
ณะเลย อนุปวาโทอนุปคาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้าย ปาติโมเขจะสังวโร การสำรวมใน
ปาติโมกข์
มาตายุตาจะปะทัสมิ ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตาจาสยานาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง
คำออกอย่างนี้
เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หันธรรมยังปัจฉิมาพุทโธวาทปะทังพนามาเส
หั
นทธานิภิกขเวอมันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนะสัมปเทธา ท่านทั้ งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถา
คตสะ
ปัจฉิมวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้าย ขอพระตถาคตเจ้า